สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปที่ผมอัพวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ หนึ่ง เดือน สี่ นะครับผมนี่ก็คือวัน April Fool Day นะครับ ซึ่งผมเปิดเกมมาก็แบบอะไรวะเนี่ย Dokkan Exercise คือแบบหนานี่ <laughs> คือ April Fool Day ทุกครั้งที่เกมนี้มานี่คือแบบมีแต่อะไรแปลกๆทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่งผมก็ฮาเหมือนกันนะ อ่ะ ในคลิปนี้เนี่ยก็มีตู้ตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผมเป็นตู้ตัวละครที่ผมรอมาเนิ่นนานนะครับแล้วก็จะไม่เปิดกาชากับเกมนี้ยาวไปถึงจนเจ็ดปีเลยนะครับผมนั่นคือตู้สุดท้ายของ Dragon Ball Dokkan Battle ในการเปิดกาชานะครับผมนั่นคือตู้ของโกคูซูเปอร์ไซย่าสามกับจอมันบูนะครับผม นี่แหละคือตู้สุดท้ายที่ผมจะเปิดในเกมนี้นะครับจนจนจนกว่าจะถึงเจ็ดปีอ่ะผมจะฟาร์มเพชรยาวแล้วหลังจากนั้นนะครับผม เหตุผลที่ผมอยากได้เขานะครับอย่างแรกเลยคือเขาเก่งมาก ถึกและตีแรงด้วย แล้วก็เป็น leader ใหม่นะครับผม ก็คือ Battle of Fate ซึ่งดีมาก คือหลังจาก คือมันยังไงยังไงอะไอตัวเนี้ยมันก็ควรมีติด ไอ ดี อะเพราะว่ามันมันตีแรง มีโอกาสติดคีมีโอกาสรัน additional คือแบบไอ้ defense ได้ด้วย มีโอกาส stun ศัตรูได้ด้วย อ่ะ แล้วหลังเปลี่ยนร่างปุ๊บก็แบบ ดูดูความเก่งกาจนี่สิไอ้ defense บวกสองร้อยเปอร์เซ็นต์คีบวกสาม additional อีกห้าสิบเปอร์ และแล้วก็รัน additional super attack อีกรัน additional attack อีกสองรอบ คือ เก่งชิบหายอ่ะ ผมเลยอยากได้เขาไง เพราะเขาอ่ะเก่งชี้เหี้ย และอีกอย่างหนึ่งบูก็เก่ง ผมบอกเลยนะครับว่าบูเก่งมาก เพราะว่าบูเนี่ยมันจะมี active skill ซึ่ง active skill ของบูเนี่ยมันจะเพิ่ม attack กับ defense ถาวร ซึ่งจะใช้ตอนไหนก็ได้ ถือว่าโคตรดีนะครับผมคือเนี่ย เพิ่มถาวรเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือถาวรเลยนะ จะใช้กดตอนไหนก็ใช้ได้อะเพราะมันถาวรไปเลยนะครับผม ซึ่งเก่งมากๆ แล้วก็สามารถใช้ attack กับ defense ได้ได้ยาวๆอ่ะ คือยิ่งตีเยอะยิ่งตีแรง ตีเยอะแค่ไหนยิ่งตีแรงเท่านั้นบูก็เก่งโกคูก็เก่ง แต่ส่วนตัวผมผมอยากได้โกคูมากกว่าบู เพราะว่าเอามาเล่นกับทีมหลากหลายได้เยอะกว่าบูนะครับผม อ่ะ มาในคลิปนี้ผมก็ไม่ว่าได้หวังอะไรเยอะนะครับ สิ่งที่ผมขอมีอย่างเดียว นั่นคือโกคูซูเปอร์ไซย่าสามตัวนี้ตัวเดียวพอแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวอื่นข้างตู้เนี่ยไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมานะพวกมึงเนี่ยจำฟังฟังฟังปากผมไว้นะว่าพวกมึงไม่ต้องมานะ เข้าใจไหม อ่ะ มา นี่ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับในการเปิดกาชาของ Dragon Ball Dokkan Battle จนกว่าจะไปถึงเจ็ดปีนะ ดังนั้นนี่เป็นคลิปสุดท้ายนะครับเปิดกาชากับเกมมึง มึงต้องให้ตัวดีๆกับกูมาเข้าใจไหม อ่ะ มา เริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go ไม่มี combination อืม โอเคคำพูดได้อยู่ ชัก โอ้กระจกแตกเหรอ กระจกแตกเหรอ ไม่แตก what เอ้า อะไรเนี่ย เปิดมาเกลือเลยเหรอ โอ้โห เอ้ย ได้ปะเนี่ย อันนี้ผมถือว่าได้ปะตัวนี้เนี่ยเอ้ย ผมไม่เคยเห็น แต่น่าจะดีนะ เป็น support ใช่ไหมของ Universe สิบเอ็ด อืม คายโยชินของจักรวาลสิบเอ็ดก็น่าสนใจอยู่ โอ้คาลิฟูล่า กูรู้มึงไปตั้งนานแล้วเอ้ย อันนี้เกลือปะเนี่ย ไม่น่าเกลือนะ อืม น่าสนใจมากตัวนี้น่าสนใจมาก โอ้ buff สาม cat เลยเหรอ ทั้งเรียม God จิบวิ่ง แล้วก็ One of Monster and Disciple แล้วก็ buff Universe สิบเอ็ดอีก buff สี่ cat ฮัลโหล เดี๋ยว เกะ what ทำไมเป็น support ที่ดูโกงงั้นนะแต่ buff น้อยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม นั่นสิ เอาเอาไม่เป็นไร ถือว่า multi แรกไม่น่าเกลือนะ เพราะว่าเป็นตัวละครใหม่ที่ผมยังไม่มีด้วย โอเค ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่าน multi เมื่อกี้ถือว่าให้อภัยได้ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีนะครับผม อ่ะ มา multi นี้ขอเลยโกคูนะ ได้ไหม นะ ขอร้องละ อืมเวจิต้ากับทางที่มาคู่กันได้บอกว่าเนี่ยเซนโอ ครั้งแรกตั้งแต่มึงมีแอนิเมชันนี้มา นี่คือครั้งแรกที่ผมเปิดได้แอนิเมชันนี้ในเกมนี้ โอ้โห First time เซนโอ what the fuck จะออกอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ เชี่ย ขอบคุณมาก นี่คือเซนโอครั้งแรกของผมในเกมนี้ คือโอ้โห ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะ ดีจัด โอ้โหเชียนชันลอนกูก็รู้มึงแล้วด้วย มึงไม่ต้องมาก็ได้คาริบูล่ากูก็รู้แล้ว เมื่อกี้มึงมึงจะมาทำไม แต่คลิปนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ได้เซนโออุ้ยเชียนขอบคุณครับ เอาว่ะ โอ้ ประสบความสำเร็จนะครับในคลิปนี้ ถือว่าดีมาก thank you a lot ว่าเกม มึงไม่ทำให้กูผิดหวังจริงๆ ขอบคุณมาก อ่ะมา multi สุดท้ายของโกคูเราก็จะได้รอบฟรีใช่ไหมถ้าไม่ผิด งั้นเปิดให้ครบรอบไปเลยดีกว่านะครับผม มามาเผื่อจะได้โกคูแถมด้วย เผื่อได้แถมนะ เผื่อได้แถม ถ้าได้แถมนี่คือโคตรดีเลยนะดูป่ะ Trio Combination Trio is you or die เออ Trio มาด้วยเขาพูดมาก๊อตแดงขอสามตัวได้ไหมโอ้สยาสองเจ้าจกแตกเหรอ ไม่แตก ลุงแล้ว อืมบาดอกโอ้ยเรียบร้อยนะครับผมเกลือแล้ววันนี้ บาดอกตอนตอนที่มึงมาใหม่ๆมึงก็ดีนะแต่ตอนนี้กูเฉยๆแล้วแต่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 ก็ยังดีนะครับผมบาดอกยังเป็นตัวละครที่ดีนะ โอเค คลิปนี้ได้ตามที่หวังแล้วก็รอบฟรีรอบสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผมเปิดเปิดไปให้หมดเลยละกันเออ คลิปนี้ผมคุ้มแล้วได้โกคูก็พอแล้วนะครับผม คูลีรินหนึ่งตัวสวัสดีครับ อ่ะเรนโบว์ ลองคาเมคาเมฮ่าลองคาเมคาเมฮ่า เฮ้ยโกเทงคูสสวัสดีครับผม ปลดเส้นทางนะฮะ หมดแล้วปะ โกเทนมาเมื่อกี้คือจบแล้วปะใช่ไหม น่าจะหมดแล้วนะ <laughs> แต่ผมไฮกับเซนโอเมื่อกี้มาเลย เซนโอเมื่อกี้มาคือจบเลยอ่ะไฮมากอ่ะ คือจะเกลือก็เกลือเชิญอ่ะผมพอแล้วอ่ะได้เซนโอผมพอแล้วอ่ะผมพอใจมากเลยอ่ะ โอ้ยดีจัดดีจัดดีจัด ปลดเส้นทางก่อนแล้วกัน โอ้ my god บันดอกสองเส้นทางอ่ะถือว่าเก่งแล้วนะก็ถือว่าใช้ได้ใช้งานได้แล้วกันเออ ไม่ต้องอัพคีหรอกเอาจริงๆกับบาดอกอ่ะเพราะว่ามันติดคีการันตีเมื่อเจอแท็กของ Terrify of Conqueror ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ป่าวะ That is a high chance to become super and all attack become critical hit when there is a weakly but like a category enemy นั่นแหละเพราะว่าถ้าเป็น weakly but like category มันก็จะติดคีอัตโนมัติ ก็ไม่ต้องเน้นคีหรอก เน้น additional นำดีกว่านะครับ <laughs> แต่ผมเหมือนอัพผิดอันหนึ่งวะ อันไหนวะอันนี้ปะ อ่ะเปลี่ยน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  โอ้ยใช้เพชรห้าเลยเหรอ ตอนนั้นมันใช้แค่หนึ่งเพชรเองไม่ใช่เหรอวะเออช่างมันเถอะนะครับผมเดี๋ยวค่อยไม่ไม่ไม่ปล่อยไว้งี้แหละเดี๋ยวก็ไปใส่อีกทีเป็นแก้วแล้วกัน อ่าอ่ะยังไม่ลุงเหรอ เอ๊ะมึงยังไม่ลุงเหรอเนี่ย จำได้ว่าลุงกันนะ อ่ะไม่ยังไม่ลุงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอนาคตมัน อี ซี เอ ได้ตัวเนี้ย อี ซี เอ แล้วเก่งด้วยนะตัวเนี้ยอืม โอเคมีอะไรอีกวะ <laughs> มีอะไรอีก โอ้ยคลิปนี้ดีจัดดีใจมากเลยคลิปนี้ แต่ถ้าเราเอาจริงๆเอาฮังเทนมาอีกสักตัวหนึ่งก็ลุงแล้วนะเอาจริงๆอะถ้าได้มาก็ดีดีกว่านี้อีก เอ่ออ่ะโกเทนสองเส้นทางเหมือนกันอ่ะมึงก็เก่งเหมือนกันนะ โอเค เออว่ะดีว่ะ ได้บาดอกกับโกเทนมา ก็ได้ปลดสองเส้นทางไป ก็จะได้ได้เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผม โกเทนขอคีย์แล้วกันนะ เพราะว่า นายมันตีเยอะอะ additional ก็มีอยู่แล้วใช่ไหม อืม นี่ไง ถ้าจะเอาคีย์นำก็เหม็นแปลกเลย ใช่ไหม ใช่ไหม อืม เอา เอา เอาคีย์นำมาถูกแล้ว เดี๋ยวอีกคีย์มันก็ไปใส่เพิ่มเป็นอติก็ได้ ไม่เป็นไร มีอะไรอีกเอ่ย เอ่อ สามัดอ่ะลุงแล้ว อ่ะ ถ้าตัวนี้ อี ซี เอ ได้ในอนาคตก็จะดีใจมากเหมือนกัน เพราะว่าจะได้เอามา showcase นะครับผมดาวลุงตัวนี้นะ แต่ก็ไม่น่ามีหรอก อี ซี เอ หรืออาจจะมีวันในอนาคต ใครจะไปรู้นะครับผม ให้อนาคตมันเป็นกำหนดดีกว่านะฮะ เอ่อ มีอะไรอีกไหมเอ่ย อ๋อ นี่ของ World Tournament ยังไม่ปลดอีกเหรอเนี่ย จำได้ว่าปลดไปหมดแล้วนะ ยังเหลืออีกเหรอ หลงมาจากไหนเนี่ยผู้เฒ่าเต่า ไมตี้แมท มึงก็หลงมาเหรอเนี่ย ของ World Tournament ยังหลงเหลืออีกเหรอเนี่ย พระเจ้า โอ้โห แล้วเปิดได้เกินด้วย อันนี้ เอส อาร์ ธรรมดา อย่าปั้นเพิ่ม เอ่อ หมดแล้วนะครับผม โอเค คุ้ม ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดนะครับผม ได้ตัวละครใหม่มาสองตัว นั่นคือคายโยชินของจักรวาลสิบเอ็ด กับโกคูตัวใหม่นะครับผม แล้วก็มีปุ๋ยเพียบ บอกเลยว่าจะฟาร์มปุ๋ยด้านไหนก็ฟาร์มได้เลยนะครับ โกคูตัวนี้มีปุ๋ยให้ฟาร์มเยอะมาก ก็จะได้ไม่ต้องยัดปู่นะฮะ ไอตัวนี้อัพเป็นโดขังได้ปะอัพได้อะเรามาดูดีกว่านะครับว่าเก่งไหม อ่ะซิล การันตีซิลเหรอ and ซิลเลยนะ มันเขียนว่า and ซิล super attack เฮ้ย น่าสนใจมาก ไอตัวนี้การันตีซิล ว้าว buff Universe สิบเอ็ด คีย์บวกสาม attack defense บวกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอีกสามแคทที่เหลือก็บวกอีกยี่สิบเปอร์ เปลี่ยนสีเป็นสีรุ้ง เมื่อมี Universe สิบเอ็ดอะไรอยู่ใน turn เดียวกัน ก็ก็ไม่ได้แย่มันมันการันตีซิลได้ buff ได้ buff ได้ buff เพื่อนด้วย เปลี่ยนสีออฟได้ด้วย เออ ดีเว้ย เฮ้ยก็น่าจะใช้งานได้แหละ <laughs> นะ หวังว่า <laughs> เอาไปใช้กับจีเลนใช่ไหม อืม ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวคลิปหน้ากับเกม Dragon Ball Dokkan Battle เนี่ย เราจะเปิดตู้ของจอมันบูกันต่อนะครับผม ก็หวังว่าอยากจะได้เหมือนกันนะ หวังว่าอยากได้ ขอเลย เอาจริงๆ อันเนี้ย อันเนี้ยคือ I want you มากๆ มันจะเป็นสองตัวละครที่ทำให้ ไอ ดี ผมเนี่ย มันจัดทีมได้เยอะขึ้นด้วย เอาซิเหรียญป๊อปปี้โกอัพอ่ะเนี่ย เอาจัดจัดจัดสี่โอมีเหรียญก็อัพเลย โอ้โห อันนี้เป็นตัวหลังตู้ด้วยนะ ไม่ใช่หน้าตู้ คือแบบอยู่ดีๆก็โผล่มา เดี๋ยวโกสามก็ต้องไปฟาร์มเหรียญเพิ่มนะครับผม แต่ก่อนฟาร์มเหรียญก็ต้องไปฟาร์มปุ๋ยก่อน ใช่ โอ้ย หัวใจผมแม่งเต้นรัวๆมากเลยหลังจากได้เซนโอเมื่อกี้ โอ้ยเซนโอมันตาตึงหัวใจมากอ่ะ คือ คือผมไม่คิดว่าคนดวงเกลืออย่างผมมันจะได้เซนโอป่ะ เขาจะเข้าใจว่า คือผมเกลือมันบ่อยมากเว้ย แล้วแบบมันอยู่ดีๆก็เซนโอก็โผล่มา เนี่ย คืออะไรไม่รู้อ่ะ มันดีใจมากอ่ะตอนนี้ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ